เทียบกับตัวเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมไม่ให้ให้เห็นแบรนด์แล้วกันนะครับ ตัวเดิมที่ผมเคยรีวิวไปแล้วไปดูเอาเองนะครับ เดี๋ยวไปดูกับชุดชามนะครับ ชาม Forza สามห้าศูนย์ ไปดูกันว่าการใช้งานเป็นยังไงอ่าเบอร์สิบเจ็ดนะครับ เอาตัวเดิมยิงให้ดูก่อนนะครับ เพราะว่าของแรกครั้งแรกเราใส่ตัวเดิมอะขันใช้ตัวเดิมขัน
Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally.
สวัสดีครับ อยู่กับ Tom Rider Channel อีกครั้งนะครับ
I
วันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิว unbox ตัวบล็อกไฟฟ้านะครับที่ผมสั่งมาใช้งานแทนตัวเดิมนะครับ ซึ่งตัวเดิมก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าจะหาตัวใหม่ที่มันมีประสิทธิภาพแล้วก็ราคาที่สูงขึ้นแต่ว่ามาเปรียบเทียบกันดูว่าตัวนี้มันจะใช้งานดีกว่าหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่ผมจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูก็คือตัวบล็อกไฟฟ้า ตัวนี้นะครับ OSUKA นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ ซึ่งเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับ เดี๋ยวมาแกะกล่องกันดูว่าภายในมีอะไรบ้างนะครับ อ่า อันนี้เป็นพัสดุที่จะส่งมานะครับ สั่งซื้อนะครับ เดี๋ยวมา unbox ดูกันเลยนะครับ อ่า นะ เรามาแกะกันดูเลยว่าในกล่องมีอะไรมาบ้างนะครับ จากที่สั่งซื้อมานะครับ อ่า จะได้รวดเร็วนะครับ ข้างนอกเป็นห่อกระดาษนะครับบรรจุนะ เป็นแบบอ่า OSUKA ตัวนี้จะไร้แปรงถ่านนะครับ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โวลต์นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โวลต์นะ ภายนอกนะครับ สินค้าลงทะเบียนรับสิทธิประกันสินค้าที่นี่นะครับ ให้สแกน คิว อาร์ Code แล้วก็มี OSUKA นะครับ ไร้สายไร้แปรงถ่านนะครับ ไร้แปรงถ่าน หากแปรงถ่านอายุมีแปรงถ่านพวก บล็อกไฟฟ้าที่มีแปรงถ่านอายุการใช้งานจะสั้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบบไร้แปรงถ่านแล้ว แล้วก็ลูกบล็อกเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ หัวสว่าน สิบสามมิลลิเมตร มีจำปาตัวบิดล็อกนะครับ มีข้อต่อนะครับ มีสายห้อยนะครับ มีแท่นชาร์จ เดี๋ยวไปดูกันภายในกล่องนะครับ แบตเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ แบตเตอรี่ลิเธียม นะ เป็นโฉมใหม่นะครับ ตัวนี้โฉมใหม่ New OSUKA ดีกว่าเดิมนะ อ่า ก่อนอื่นขอแกะดูก่อนภายในนะครับ อ่า โอเค เราถอดกล่องออกมานะครับ ก็จะพบสภาพของ ตัว OSUKA อ่า เป็นกล่องสวยงามเลยนะครับ กล่องยังใส่ที่เก็บของมาให้ด้วยนะ นี่สามารถเก็บของได้นะครับ เก็บพวก อุปกรณ์ได้นะ แล้วก็ เปิดมาด้านหน้าประมาณนี้นะครับ อืม อืม นี่ เรามาดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับภายใน อ่า เป็นคู่มือนะครับบล็อกแบตเตอรี่ไร้สายไร้แปลงถ่านนะครับ อันนี้แบตเตอรี่เขานะครับ อ่า เฮ้ยเอาจริงๆมันตัวเล็ก ผมนึกว่าตัวใหญ่กว่านี้นะครับดูกล่องใหญ่ผมนึกว่าตัวใหญ่เลยนะครับ ตัวเล็กนะครับตัวนี้นะ แล้วก็ ตัวตัว body มันเนี่ยสวยงามเลย ดูกันใกล้ๆนะครับตัว body มันเป็นยังไงนะนะ สวยงามนะครับ นี่ อืม นะ เขียนว่า โอ เอส ไอ ดี ห้าสองศูนย์ นะครับ สี่สองศูนย์ เอ็น เอ็ม นะครับ สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับ หนึ่งส่วนสอง นิ้ว เอ็ม หก ถึง เอ็ม สิบหก นะครับ ขนาดสกรู แบตเตอรี่ สี่ แอมป์นะครับ นะ อัปเกรด อี ที พี OSUKA ลิเธียมแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โวลต์ สี่ แอมป์ ฮาว นะครับ ก็ เราประกอบก็อย่างนี้ อ่า เสียงเงียบนะครับ พอกดแล้วมีไฟ ติดขึ้นมานะครับ อ่า มีล็อกได้นะครับ อืม ตรงกลางมีล็อกนะครับ แล้วก็มีตัวสกรูใส่มาด้วยนะครับ หัวนะครับ ใส่มาให้ด้วย หัวแบนกับหัวไขนะครับ อืม นอกจากตัวนี้มา มีอะไรอีก มีแบตเตอรี่อีกก้อนหนึ่งให้มาสองก้อนเลยนะครับ แบตเตอรี่สองก้อนเลย สี่แอมป์ฮาวเหมือนกันนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โวลต์เนาะ แล้วก็มีน็อต มาด้วยนะครับ น็อตมาด้วย อยู่ในกล่องนี้นะครับ น็อตเป็นหัวเปลี่ยนเป็นหัวสว่านนะครับ หัวสว่าน อืม สำหรับงานเจาะ อ่า ใครที่จะซื้อก็ลองไปดูนะครับ เดี๋ยวผมดูรีวิวให้ แล้วก็มีสายสายคล้องคอนะครับ สายสะพายนะครับ แล้วก็ มีตัวจำปา มีตัว เปลี่ยนบล็อก นะครับ เป็นหัวยิงนะ เฮ้ยอันนี้ดีอ่ะ อันเดิมผมไม่มีลืมดูไปเนี่ยอันเนี้ยอันเดิมผมไม่มีนะครับอันเดิมตัวนี้เนี่ยมันสามารถใส่ได้เลยนะ เป็นหัวไขได้เลย เนี่ยเป็นหัวสกรูยิงได้เลย เห็นไหม อันเดิมผมไม่มี ไออันแปดร้อยกว่าบาทอ่ะ นี่ เพราะฉะนั้นอันเดียวครบเลย นะ ตัวนี้ดีตัวนี้ดี ใส่ประกบไว้เหมือนเดิมนะครับ มีที่เก็บไว้ให้ในตัวเรียบร้อยเลยนะไปดูกันเรื่องการใช้งานตัวบล็อกมันเองต่อ นะ ที่เขาให้มาก็เบอร์ยี่สิบเอ็ดเนาะ อ่ะมาดูเรื่องการใช้งานตัวนี้ต่อนะครับ ที่เขาให้มาก็คือตัวนี้นะครับเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับใส่ให้ล็อก ล่องให้ตรงกันนะครับประมาณนี้นะอ่า อ่า นี่เป็นตัวใหม่นะครับ OSUKA นะครับเปรียบเทียบกับตัวเดิมนะครับตัวนี้นะครับผมไม่ให้ให้เห็นแบรนด์แล้วกันนะครับตัวเดิมที่ผมเคยรีวิวไปแล้วไปดูเอาเองนะครับเดี๋ยวจะมาทดสอบการใช้งานดูกันระหว่างสองตัวนี้นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้มาทดสอบการถอดล้อรถยนต์ออกดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่คือ OSUKA นะครับ อืม อ่า อืม ถือว่ารวดเร็วมากครับ เดี๋ยวผมลองถอดอีกตัวนึงดูนะด้วย ตัวเดิมนะครับ โอ้โห เห็นได้ชัดว่าอ่า OSUKA จะเร็วกว่านะครับ เรื่องถอดล้อรถยนต์เนี่ยหายห่วงเลย OSUKA ถือว่าแรงบิดสูงมาก เราขันมือไว้ก่อนนะเดี๋ยวปีนเกลียวนะ อ่าทิศทางตามเข็มนะครับ ยางตรงนี้มีอ่ะเอาออกได้นะยางตรงนี้ออกได้นะครับไม่มีอะไรนะครับ มันแต่งเฉยๆนะเพื่อความชัวร์นะเอานี่ถอดออกดู โอ้โห แสดงว่าแข็งมากนะครับใช้ OSUKA ขัน ใช้ตัวอีกตัวหนึ่ง ใส่เข้าไปอ่ะนานมากนะครับกว่าจะ ออกมานะครับ ถือว่ากำลังค่อนข้างแรงนะครับตัวนี้ OSUKA เท่าที่ทดสอบดูแล้วคือกำลังค่อนข้างต่างกันนะครับแต่อย่างที่บอกว่าราคามันก็ต่างกันด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกับชุดชามนะครับ ชาม Forza สามห้าศูนย์ ไปดูกันว่าการใช้งานเป็นยังไง อีกหนึ่งข้อแตกต่างของ OSUKA กับตัวบล็อกไฟฟ้าตัวเดิมนะครับ ที่ผมใช้อยู่อย่างที่ผมบอกไปว่าตัวเดิมเนี่ยพอถอดหัวออกมาเนี่ย มันจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ กับตัวสกรูหรือว่าตัวน็อตที่เป็นกล่องพวกอย่างเงี้ยเป็นหัวอย่างเงี้ยไม่สามารถนำมาใช้งานได้ แต่ถ้าเป็นตัว OSUKA เนี่ย พอถอดหัวออกมาปั๊บ มันสามารถใส่ได้นะครับ นี่เลยนะ เดี๋ยวผมก็จะมาถอดชุดชามให้ดูนะครับ แล้วก็มาใช้งานดูว่ามันสามารถใช้งานได้คล่องหรือเปล่านะครับ แล้วชุดชามที่ใช้ก็คือเบอร์แปดนะครับ ใส่กับตัวอุปกรณ์หัวแปลงที่ซื้อมาตามเซ็ตของร้านมิสเตอร์ D.I.Y. ทั่วไปนะครับ มาใช้ได้เลยนะครับ หัวแปลงตัวนี้นะครับ พร้อมกับตัวเครื่อง OSUKA นะครับ เสียบไปเลยนะนี่ผมใช้บล็อกไฟฟ้าตัวเดิมตัวนี้นะครับ มาประมาณปีกว่าๆแล้วนะครับ คราวนี้ถึงเวลาที่เรามาเปลี่ยนเป็นตัวใหม่นี้กันนะครับ ซึ่งมันสามารถใส่หัวอย่างนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้น การใช้งานเวลา เราจะถอดออกพวกชามเนี่ย ทำได้หมดเลยนะครับ รวดเร็วเลยนะครับ มันจะได้เร็วกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ เป็นประโยชน์มากกว่าเดิมนะครับ อืม นี่เป็นข้อดีของรอบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ อ่า ยิงได้หมด แต่ว่าถ้าเกิดว่าใกล้ๆนี้ อาจจะต้องต่อด้ามนะครับ ต่อด้ามยาวเนาะ ด้ามยาวผมก็มีอยู่เลย ด้ามยาวก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ไปหาซื้อมาได้นะครับ ในชุด ของมิสเตอร์ D.I.Y. นะครับ มีอยู่นี่ ด้ามยาว อ่า ดึงออกมาได้ โอเค อ่า เบอร์สิบเจ็ดนะครับ เอาตัวเดิมยิงให้ดูก่อนนะครับ เพราะว่าของแรกอะครั้งแรกเราใส่ตัวเดิมอะขันใช้ตัวเดิมขัน อ่า นะ ออกไหมเนี่ย เห็นไหม นานไหมกว่าจะออกนะครับ แล้วครั้งแรกอะผมก็ใช้ตัวนี้แหละขัน งั้นเดี๋ยวผมจะใส่กลับไปก่อนนะครับ ใส่กลับไปก่อน อ่าหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็สองครั้งนะครับ จนกว่าสังเกตดูตรงนี้ว่ามันมันหยุดหมุนแล้วนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่านี่แน่นมากนะครับ สามครั้งอย่างนี้นะครับ ถึงจะเป็นการขับขี่ด้วยตัวบล็อกไฟฟ้าเดิมนะครับ คราวนี้เรามาทดสอบด้วย OSUKA นะครับ ว่าจะใช้กี่ครั้ง จะใช้เวลานานไหมนะครับ จากการถอดออกนะ มาดูกันเลย นะ อืม โอ้ ความแตกต่างค่อนข้างเยอะเลยนะครับเร็วมาก อย่างที่บอกไปนะครับว่าราคานี้กับตัวราคานี้นะครับ มันแตกต่างกันค่อนข้างมากนะครับความแรงเนี่ย อันนี้แรงกว่าเห็นได้ชัดนะส่วนตัวนี้ถือว่าใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับกว่าจะถอดออกนะ อันนี้บอกไว้เลย อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเราถอดออกมาก่อนนะครับอืม เนี่ยปั่นแป๊บเดียวออกเพราะฉะนั้นการใช้ตัวนี้นะครับอย่าไปขันเยอะนะครับขันแค่สองทีพอนะครับไม่งั้นเดี๋ยวน็อตขาดนะ ตัวนี้แรงมากนะครับ OSUKA นะ ถือว่า ตอบโจทย์อะ แรงจริงนะ แต่ว่าราคาก็แพงขึ้นมาหน่อยนะครับแต่ว่าคุ้มนะ เปรียบเทียบแล้วเดี๋ยวผมหลายๆคนคงสงสัยว่าผมขันไว้เบาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมก็จะกลับไปขันด้วยตัวเดิมให้ดูนะครับ เรากลับมาขันตัวเดิมให้ดูนะ เดี๋ยวมาดูนะ ขันตัวเดิมให้ดูเลย เริ่มไขกลับเข้าไปนะครับ เปลี่ยน อันนี้สามครั้งนะครับเดี๋ยวสตาร์ทรถแป๊บนึง อ่า โอเคนะ สามครั้งนะนี่คือสามครั้งแล้วใส่ตึงแล้วนะครับทีนี้มาดูกันเลยนะครับว่าสามครั้งเนี่ยจะใช้ตัวนี้ถอดออกนานหรือเปล่านะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ตอนนี้ไขออกนะ อ่าโอเค เห็นไหม นานไหม สามครั้งไอเนี้ยนานไหม ใช้ไอเนี้ยนานกว่านะครับ อ่าสามครั้งนี้นะครับ อ่าหนึ่งนะครับ สองนะครับ สามนะ อันนี้ใช้ไม่สี่ด้วย อ่าสตาร์ทรถก่อนนะ อ่า เรียบร้อยนะครับก็มาดู การยิงออกกันว่าจะเร็วแค่ไหนนะครับ กับตัวนี้นะครับ OSUKA นะก่อนจะปิดคลิปนะครับ อ่ะต่อเลย ปึ๊บ ประมาณสองวิเท่านั้นนะครับ สองสาม วิเท่านั้นนะครับเสร็จเลยนะครับสามารถถอดออกได้ได้เลยนะครับเปรียบเทียบกับตัวเดิมนะครับคนละเรื่องกันเลยนะครับไขกลับนะครับถ้าไม่ได้ใช้ประแจปอนวัดนะครับให้ยิงประมาณนี้นะครับพอนะครับสองครั้งพอนะครับสองครั้งแน่นๆนะครับ สังเกตดูว่าอ่า จานมันหยุดหมุนนะครับ หยุดหมุนแล้วก็ยิงอีกทีหนึ่งนะครับ พอแล้วนะครับไม่ต้องไปหมุนต่อแล้วนะครับเดี๋ยวขาด นะสำหรับ OSUKA แค่นี้พอนะครับเพราะมันแรงนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทรถก่อนนะครับดูว่ามันแน่นหรือยัง เรียบร้อยนะครับ สายพานแน่นนะครับ อ่า จะลองดูอีกรอบไหม จะดูอีกรอบไหมว่า OSUKA ยิงสองครั้งอะเอาตัวนี้ยิงดูปิดท้ายแล้วกันนะ ยิงตัวนี้เปิดออกปิดท้ายให้ดูแล้วกันว่า ไขออกยากหรือเปล่า นะ ดูนะ เนี่ย OSUKA ยิงอ่ะ เห็นไหมไขออกโคตรยากนะครับ ก็ จบนะครับเดี๋ยวผมประกอบกลับก่อนนะ ไม่งั้นเสียเวลาแต่ถ้าเป็น OSUKA อย่างที่บอกไปนะครับยิงแค่สองตืดนะครับตืดแรกดูจนไอ้แหวนอะหมุนอะหยุดหมุนนะครับพอหยุดหมุนเสร็จปั๊บ อ่าแหวนตรงนี้หยุดหมุนนะครับแล้วก็ยิงต่ออีกนิดนึงนะครับจะแน่นมากนะครับ กรณีที่ไม่มีปอนวัดนะถ้าใครมีประแจปอนก็วัดไปนะครับ หลังจากที่ทุกคนได้รับชมการทดสอบการใช้งานของบล็อกไฟฟ้าสองตัวนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับบล็อก OSUKA นะครับมีความแรงสูงต่างกับตัวเดิมพอสมควรเลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นตัวเดิมถามว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้นะครับแต่ก็สมราคาของมันนะครับส่วนตัว OSUKA เนี่ยใช้งานได้ดีมากเลยทีเดียวหัวสามารถติดอุปกรณ์อย่างนี้ได้นะครับเพื่อจะขันน็อตทั่วไปหรือขันสกรูปากแบนนะครับ สี่แฉกได้นะครับใส่หัวเสริมได้นะครับหรือหกเหลี่ยมก็ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมการเลือกการใช้งานของ คนที่จะนำไปใช้งานนะครับเลือกอย่างไรให้ถูกต้องนะครับก็ไปลองไปดูกันแล้วกันก็ทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับอย่าลืมไปกดดูได้นะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง Tom Rider Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ